เรื่องจริงในช่วงที่รัสเซียนั้นปล่อยดาวเทียมสปุกนิกก็ได้มีแก๊งหัวโจกวัย 17 ที่มีความฝันอยากจะไปให้ไกลกว่าอาชีพขุดถ่านหิน พวกเขาเนี่ยเลยคิดค้นจรวดเล็กๆ ท่ามกลางเสียงคัดค้านจากครอบครัว ผู้คนมากมายได้พากันหัวเราะ ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ต้องฝ่าฟัน และพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็น ว่าเด็กอย่างพวกเขาเนี่ยก็สามารถพาจรวดลำนี้ บินทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าได้จริงๆ ในภาพยนตร์เรื่อง October Sky เติมฝันให้เต็มฟ้า ได้เรื่องมาในวันที่ 4 ตุลาปี 1957 ชาวเมืองโควูดที่เวสต์เวอร์จิเนีย ก็ต่างพากันตื่นตาตื่นใจ กับข่าวของรัสเซียที่สร้างประวัติศาสตร์โลก ปล่อยดาวเทียมสปุกนิกขึ้นสู่วงโคจรโลกได้สำเร็จ ทำให้สหรัฐนั้นก็ไม่อยู่นิ่ง พยายามเร่งตามรัสเซียให้ทัน จากนั้นเรานั้นก็จะได้เจอกับเด็กวัย 17 โดยคนกลางเนี่ยมีชื่อว่าโฮเมอร์ คนซ้ายเนี่ยคือโอเดล และคนขวานี่คือรอย ที่พวกเขาเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นเด็กหลังห้อง เรียนไม่ดีกีฬาไม่เด่น และในห้องเรียนเนี่ยก็ดูจะมีแต่เควินที่ดูจะฉลาดที่สุด จนเพื่อนนั้นก็คิดว่าเขาเนี่ยเป็นคนเพี้ยน ซึ่งในเมืองนี้เนี่ยก็จะเต็มไปด้วยเหมืองถ่านหิน โดยมีพ่อของโฮเมอร์เนี่ยเป็นเจ้าของเหมืองเช่นกัน แต่ด้วยความที่โฮเมอร์เนี่ยไม่ชอบงานเหมือง มันเลยทำให้เขากับพ่อเนี่ยชอบคิดต่างกัน ในคืนนั้น ชาวบ้านนั้นก็มองขึ้นไปบนฟ้า เพื่อรอดูดาวเทียมของรัสเซียที่โคจรผ่านไป แต่พวกเขานั้นก็เพ่งกันอยู่นาน จนมีคนตะโกนชี้ไปที่กลุ่มดาว ที่ลำแสงเล็กๆเนี่ยมันเคลื่อนผ่านแสงดาวพวกนั้น ซึ่งนอกจากความตื่นเต้นเนี่ยผู้คนนั้นก็ต่างหวาดกลัว ในความก้าวหน้าของรัสเซีย ส่วนโฮเมอร์ที่มองดูเขานั้นก็เกิดความรู้สึกมากมาย จนไม่สามารถบรรยายออกมาได้ เช้าวันรุ่งขึ้น พี่ชายของโฮเมอร์เนี่ยก็อวดใหญ่เลยว่าเขาเนี่ยได้ทุนนักกีฬาไปเข้ามหาลัย โฮเมอร์เนี่ยก็เลยแทรกกลางวง ว่าเขาเนี่ยจะสร้างจรวดขึ้นมา เอาให้มันทะยานขึ้นฟ้าไปให้สูงที่สุด จนทุกคนเนี่ยก็พากันหัวเราะเยาะเขา หลังจากพูดอย่างนั้นออกไป โฮเมอร์นั้นก็เริ่มลงมือ โดยเริ่มจากการใช้ดินปืนบรรจุในโมเดลกะว่าจะให้มันเนี่ยลอยลิ้ว แต่ที่ไหนได้มันดันระเบิดจนรั้วบ้านพัง แม่ที่เห็นนั้นก็บ่นลูกหูช้า เย็นวันนั้นโฮเมอร์นั้นก็ดูข่าว เห็นว่าทางการเนี่ยปล่อยจรวดไม่สำเร็จ เขาเลยเขียนจดหมายแสดงความเสียใจ ส่งไปให้นักวิทยาศาสตร์ดร.วอร์เนอร์กับทีม แถมยังทิ้งท้ายว่าวันนี้จรวดขนาดเล็กของเขาเนี่ยก็ล้มเหลวเช่นกัน ต่อมาโฮเมอร์นั้นก็หาข้อมูลเพิ่มเติม จนไปสะดุดกับเควิน ที่ดูจะมีความรู้เรื่องจรวดที่สุด แต่รอยกับโอเดลนั้นก็ห้ามไม่ให้ยุ่งกับคนเพี้ยน ซึ่งโฮเมอร์เนี่ยจะแคร์ซะที่ไหน เดินเข้าไปถามข้อมูลที่อยากรู้กับเควิน จนนักเรียนคนอื่นเนี่ยก็มองมาที่พวกเขา จากนั้นเควินนั้นก็เอาตำราคู่มือสารประกอบต่างๆที่จะสร้างแรงดัน เอามาใช้เป็นแนวทาง ซึ่งโฮเมอร์นั้นก็เตรียมทำโครงจรวด โดยให้ไอ้คนงานของพ่อเนี่ยเชื่อมเหล็กให้ แต่ว่าเขาเนี่ยก็ต้องแอบทำ ไม่งั้นถ้าพ่อรู้เนี่ยเขาอาจจะโดนไล่ออก หลังจากที่ได้โครงจรวดมา เขานั้นก็เอามาให้เพื่อนดู แต่ผอ.ที่เห็นนั้นก็จะเข้ามายึด กลัวเด็กพวกนี้เนี่ยจะเอาไปทำอาวุธ ครูไลลี่ที่เห็นเนี่ยก็เลยเข้ามาช่วย บอกว่าเด็กพวกนี้เนี่ยกำลังทำโครงงานของเธอ หลังจากที่ผอ.เดินไปครูนั้นก็เล่าเรื่องประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์เวลาใครได้ไปประกวดเนี่ยก็มักจะมีมหาลัยดีๆมาอ้าแขนรับมากมายโฮเมอร์ที่สนใจเนี่ยเขานั้นก็ตาลุกวาวรีบไปถามเรื่องงานประกวดทันทีแต่ครูนั้นก็แซวว่าโฮเมอร์เนี่ยตกเลขโครงการวิทย์เนี่ยมันไม่ได้ใช้แค่วิทย์แต่มันยังต้องใช้คณิตในการคำนวณซึ่งครูนั้นก็ทิ้งท้ายไว้ให้คิดว่าการนอนฝันเนี่ยมันหนีความจริงจากถ่านหินพวกนี้ไม่ได้หรอก ต่อมาทั้งสี่นั้นก็เตรียมจะปล่อยจรวดลำใหม่ก็เลยแอบมาปล่อยข้างเหมืองของพ่อแต่ว่ามันเนี่ยก็ดันพลาดจรวดมันไม่ได้ลอยขึ้นมันวิ่งระนาบเข้าไปใส่คนงานพ่อเนี่ยนั้นก็เข้ามาต่อว่าลูกที่เขาเนี่ยแอบไปคนงานเชื่อมเหล็กแถมยังเอาแต่เล่นไร้สาระเกือบพาคนอื่นซวยไปด้วยก่อนจะห้ามไม่ให้เขาเนี่ยทำจรวดพวกนี้อีก และในคืนนั้นพ่อนั้นก็ยังคงบ่นลูกไม่หยุดอยากให้ลูกเนี่ยจริงจังเรื่องเหมืองให้เหมือนจรวดเขาที่ทนไม่ไหวเนี่ยก็เลยบอกพ่อไปตรงๆว่าเขาเนี่ยจะไม่มีวันลงไปขุดถ่านหินเด็ดขาดแถมพอรู้ว่าพ่อเนี่ยเอาอุปกรณ์ของเขาไปทิ้งโฮเมอร์นั้นก็ยิ่งโกรธจนเขานั้นก็มาลงกับเพื่อนอยากให้เพื่อนนั้นช่วยจริงจังกว่านี้แต่รอยกับโอเดลนั้นก็เถียงว่ายังไงเราเนี่ยก็ไม่มีทางไปประกวดได้หรอกซึ่งพอความเห็นไม่ตรงกันเนี่ยก็เริ่มตีกันเองจนสุดท้ายเนี่ยโฮเมอร์นั้นก็ตัดสินใจเดินเท้าขึ้นไปบนเนินเขา10 กิโลเพื่อจะไปทำฐานปล่อยจรวดไม่นานเพื่อนนั้นก็ตามมาและยินดีจะลงเรือลำเดียวกัน จากนั้นก็พบพื้นที่ปล่อยจรวดและเริ่มลงมือวางแผนทำฐานอย่างจริงจังหาไม้เก่าเนี่ยมาทำเป็นห้องปล่อยจนเพื่อนหลายคนที่รู้เรื่องเนี่ยก็พากันหัวเราะคิดว่าเด็กจรวดพวกนี้เนี่ยคงบ้าแน่ๆมันจะลอยขึ้นได้ไง หลายวันต่อมาโฮเมอร์เนี่ยก็มาขอซีเมนต์กับพ่อแต่พ่อนั้นก็ดูเปรียบเทียบให้ลูกฟังเมื่อพวกรัสเซียเนี่ยก็เห่อประเดี๋ยวประดาวสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวก็เก็บของเข้าบ้านโฮเมอร์ที่ฟังนั้นก็เถียงว่าเขาเนี่ยไม่ได้สนรัสเซียและเขาเนี่ยก็ไม่ได้เห่อพ่อที่ฟังจบนั้นก็นิ่งก่อนจะแบ่งซีเมนต์ที่มันเหลือๆให้ลูก ตัดมาในวิชาวิทยาศาสตร์เควินกับโฮเมอร์นั้นก็แอบทดลองใช้โพแทสเซียมคลอเรตผสมกับน้ำตาลพร้อมกับความร้อนสร้างเป็นแก๊สที่ขยายตัวได้ดีแต่พอครูนั้นจะเดินมาทางพวกเขาเนี่ยก็รีบเทลงท่อซึ่งนักเรียนคนอื่นเนี่ยก็ดันโยนไม้ขีดลงไปพอดีจนแก๊สในท่อเนี่ยมันก็บึ้มขึ้นมาทันที เย็นวันนั้นโฮเมอร์นั้นก็จะไปขอให้ไอซ์เนี่ยเชื่อมเหล็กให้แต่เขานั้นก็เพิ่งรู้ว่าไอซ์เนี่ยถูกโยกไปขุดถ่านหินเขาเนี่ยเลยเข้าใจว่าพ่อนั้นสั่งเด้งแต่ไอซ์นั้นก็แก้ต่างบอกว่าเขาเนี่ยเต็มใจเพราะขุดถ่านหินเนี่ยเงินมันเยอะกว่าเชื่อมเหล็ก และในการปล่อยจรวดรอบนี้ลีออนคนงานของพ่อนั้นก็มารอดูแต่ก็เหมือนเดิมจรวดเนี่ยมันไม่ลอยแถมยังวิ่งเข้าใส่ลีออนจนเขาที่เห็นนั้นก็แนะนำว่ามันเนี่ยจะต้องใช้เหล็กที่ทนความร้อนแต่เหล็กพวกนี้เนี่ยมันก็โคตรแพงซึ่งพอไม่มีเงินซื้อพวกเขาเนี่ยก็แอบงัดรางรถไฟไปขายในตอนนั้นเสียงรถไฟเนี่ยก็ดังมาแต่ไกลทั้งสี่เนี่ยเลยพยายามจะประกอบคืนแต่ว่ามันก็โคตรหนักประกอบกลับคืนไม่ได้พวกเขาเนี่ยเลยตัดสินใจวิ่งไปดักหน้ารถไฟเพื่อให้มันจอดแต่ที่ไหนได้รถไฟเนี่ยมันกลับเลี้ยวไปอีกทาง หลังได้เงินมา พวกเขานั้นก็พากันไปซื้อเหล็กอย่างดี โดยมีลีออนเนี่ยเป็นคนคอยโมให้ แต่พอได้มาทำการทดลองเนี่ยจรวดมันกลับไม่ลอย ไหนมันจะระเบิดคาฐานอีก บางรอบเนี่ยมันก็กลายเป็นจรวดติดตามคน บางรอบเนี่ยก็แตกเป็นพลุ จนพวกเขาเนี่ยก็ต้องไปงัดเหล็กจากรางรถไฟมาเรื่อยๆ หาทุนมาซื้อของทำใหม่ไม่รู้จบ และเควินนั้นก็คิดบางอย่างออก ว่ามันเนี่ยจะต้องใช้แอลกอฮอล์เป็นส่วนผสม และรอบนี้เนี่ยพวกเขาเนี่ยก็ดูมั่นใจ ก็เลยชวนครูไลลี่เนี่ยมาดูพวกเขาปล่อยจรวด แต่พอมาถึงเนี่ยก็มีคนมารอดูนับสิบแถมหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีโดโรธีสาวคนที่โฮเมอร์เนี่ยหมายปองทำเอาพวกเขาเนี่ยก็เกรงสุดๆ ซึ่งพอสิ้นเสียงนับถอยหลังจรวดมันก็ลอยลิ่วขึ้นฟ้า ท่ามกลางสายตาผู้คนตรงนั้น ก็ต่างพากันอึ้งที่พวกเขาเนี่ยทำได้จริงๆ ต่อมาไม่นานโฮเมอร์เนี่ยก็ได้รับภาพถ่ายพร้อมลายเซ็นของดรวอนเนอร์พ่อที่เห็นนั้นก็จะขัดคอ ส่วนครูไลลี่เนี่ยก็ซื้อหนังสือจรวดให้เขา จนผอ.นั้นก็เข้ามาเตือน ไม่ให้ครูเนี่ยสอนความหวังลมๆแล้งๆให้เด็ก ครูนั้นก็ตอบกลับทันที ว่าเธอเนี่ยจะไม่ยอมนั่งนิ่งๆ แล้วปล่อยให้เด็กจบไปเป็นแค่คนขุดถ่านหิน มาที่การปล่อยจรวดอีกรอบ โฮเมอร์นั้นก็ลองชวนพ่อไปดู แต่พ่อที่ยุ่งเนี่ยก็ไม่ให้คำตอบใดๆ แถมในรอบนี้เนี่ยก็มีคนมารอดูจรวดมากขึ้นกว่าเดิม และมันก็ยังคงลอยลิ่วขึ้นฟ้าไปอย่างสวยงามทำเวลาได้เกือบ 15 วิ สร้างความฮือฮาให้คนมารอดู แถมยังมีนักข่าวเนี่ยมาทำข่าวอีกด้วย ซึ่งพอแก๊งเด็กจรวดเนี่ยเริ่มดัง โดโรธีนั้นก็เริ่มสนใจเขาขึ้นมา แต่ยังไม่ทันดังข้ามคืน ตำรวจนั้นก็บุกมาจับพวกเขา เชื่อว่าจรวดของพวกเขาเนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดไฟไหม้ ซึ่งพ่อที่รู้เรื่องเขานั้นก็โกรธจัด แถมตอนนั้นเนี่ยทั้งสองนั้นก็เห็นว่ารอยเนี่ยโดนพ่อเลี้ยงตบตี พ่อของโฮเมอร์เนี่ยก็เลยรีบเข้าไปช่วย ก่อนจะปลอบใจรอยว่าสมัยที่พ่อของเขายังอยู่ เขาเนี่ยเป็นคนงานที่ดีที่สุด และตั้งแต่เกิดเรื่องเด็กจรวดนั้นก็โบกมือลาโครงการ แถมโฮเมอร์เนี่ยก็ยังเศร้าสองต่อ เพราะโดโรธีเนี่ยไปเดทกับพี่ชายของเขา ซึ่งตอนนั้นวาเลนไทน์สาวที่แอบชอบเขามานาน ก็เดินเข้ามาชมว่าเธอเนี่ยชอบโครงการที่พวกเขาทำมากทำให้โฮเมอร์เนี่ยก็รู้สึกดีขึ้นมา และในวันเดียวกันนั่นเอง ที่เหมืองนั้นก็ได้มีอุบัติเหตุ โจไนนั้นก็เสียชีวิต ส่วนพ่อนั้นก็บาดเจ็บสาหัส ซึ่งโดยเหตุการณ์นี้เนี่ยโฮเมอร์นั้นก็เลยต้องพักการเรียน ไปดูแลงานเหมืองแทนพ่อ จนครูไลลี่ที่รู้เรื่องเนี่ยก็โกรธมาก และแม้ว่าโฮเมอร์เนี่ยจะไม่ปลื้มงานนี้ แต่ว่าเขานั้นก็จำเป็นต้องทำ หลังจากที่พ่อรักษาตัวหายดี เขานั้นก็กลับมาลงขุดเหมืองต่อทันที แถมเขานั้นยังดูภาคภูมิใจในตัวลูกชายสุดๆ หลายวันต่อมาโฮเมอร์นั้นก็ได้รับข่าวว่าครูไลลี่เนี่ยป่วยเป็นมะเร็ง แต่ครูที่เข้มแข็งเนี่ยก็สอนกับพวกเขาว่าโครงการจรวดของพวกเขาเนี่ยจะพาพวกเขาเนี่ยไปเจอสิ่งดีๆ ฟังอย่างนั้นเนี่ยโฮเมอร์นั้นก็กลับไปอ่านตำรา เรื่องความสูงระยะทางของจรวด และเขานั้นก็ลองคำนวณยันเช้า พอเลิกงานได้เนี่ยเขานั้นก็หาทางไปบ้านเควิน และได้เห็นว่าบ้านของเขาเนี่ยค่อนข้างลำบาก ซึ่งโฮเมอร์นั้นก็ให้เพื่อนช่วยตรวจสมการคำนวณเรื่องตรีโกณมิติจนได้ระยะทางที่ถูกต้องมา และก่อนจะแยกย้ายกัน เควินนั้นก็ขอร้องโฮเมอร์ไม่ให้บอกใครเรื่องบ้านของเขา โฮเมอร์เนี่ยเลยพูดขึ้นมา ว่าต่อให้บ้านใหญ่หรือบ้านเล็ก ยังไงเพื่อนก็คือเพื่อนอยู่ดี และในเช้าวันรุ่งขึ้น ทั้งสองนั้นก็เดินเท้าวัดระยะทาง เพื่อหาจรวดที่ตกลงมา แต่โฮเมอร์นั้นก็เพิ่งคิดได้ เมื่อวันที่ปล่อยจรวดมันมีเรื่องของทิศทางลม ซึ่งพอคำนวณดูอีกที เขานั้นก็ได้เจอจรวดลำเก่าจนได้ จากนั้นทั้งคู่นั้นก็ได้เอาเรื่องนี้เนี่ยมาบอกครู เพื่อยืนยันว่าจรวดของเขาเนี่ยไม่ใช่สาเหตุไฟไหม้ ซึ่งพอเห็นว่าผอ.เนี่ยไม่เชื่อ โฮเมอร์เนี่ยก็เลยจัดการคำนวณจริงจัง เอาหลักการเนี่ยมาช่วยยืนยัน จนสุดท้ายแก๊งเด็กจรวดเนี่ยก็พ้นข้อกล่าวหาทั้งหมด ผอ.นั้นก็เลยเสนอให้พวกเขาเนี่ยลงประกวดอีกครั้ง และพ่อที่รู้เรื่องเนี่ยก็ไม่พอใจอย่างแรง จนเขานั้นก็บอกกับพ่อตรงๆ ว่าถ่านหินข้างล่างเนี่ยมันคือชีวิตพ่อ แต่มันไม่ใช่ชีวิตของเขา เพราะชีวิตเขาเนี่ยคืออวกาศ และในรอบการแข่งขันระดับโรงเรียน พวกแก๊งเด็กจรวดเนี่ยก็คว้าโควต้าไปแข่งระดับรัฐ แต่มีแค่คนเดียวเท่านั้นที่จะได้เดินทาง เพื่อนเนี่ยเลยส่งโฮเมอร์ไปเป็นตัวแทน และในคืนก่อนการเดินทาง พ่อเลี้ยงของรอยเนี่ยก็มาหาเรื่องพ่อของโฮเมอร์ แต่พ่อเนี่ยก็ไม่คิดจะทำอะไรสักอย่าง แถมยังเอาแต่ประชด ไล่ให้ลูกเนี่ยรีบไปประกวด จนเขาที่ไม่พอใจเนี่ยก็ตะโกนเสียงดัง ว่าถ้าเขาไปจากที่นี่ได้เมื่อไหร่เนี่ยเขาเนี่ยจะไม่กลับมาเหยียบเด็ดขาด ตัดมาในวันแข่งระดับรัฐ ก็ดูเหมือนว่าโครงงานจรวดเนี่ยจะเข้าตากรรมการ ถึงขนาดมีคนไม่หวังดีมาขโมยงานของเขาไป ซึ่งเหลืออีกไม่กี่วันก่อนการตัดสิน โฮเมอร์เนี่ยก็โทรหาเพื่อนๆ จนแม่ที่เห็นใจเนี่ยก็ไปต่อว่าพ่อ ให้เขาเนี่ยทำอะไรสักอย่างเพื่อลูก ซึ่งพอได้ยินอย่างนั้น พ่อเนี่ยก็สั่งลีออนให้โมเหล็กให้ลูก ก่อนจะส่งตรงไปที่อินเดียนา จนการ present เนี่ยก็ราบรื่นดี และพอมาถึงวันประกาศรางวัล โครงการของแก๊งเด็กจรวดทั้ง4เนี่ยก็ได้เหรียญทอง โดยที่มีดร.วอนเนอร์เนี่ยเป็นคนมอบรางวัล แต่โฮเมอร์ที่ดีใจเนี่ยเขานั้นก็หูตาดับจำใครไม่ได้ แถมมหาลัยต่างๆเนี่ยก็กรูกันเข้ามาแย่งตัวกันเพียบ จากนั้นเขานั้นก็หอบความสำเร็จกลับบ้าน แล้วรีบตรงมาเยี่ยมครู เล่าว่าเขากับเพื่อนเนี่ยมีมหาลัยรอเรียบร้อย ครูที่ฟังนั้นก็ชื่นชมในตัวเขาสุดๆ บ่ายวันนั้น พวกเขาเนี่ยก็จะปล่อยจรวดลำสุดท้าย โฮเมอร์เนี่ยเลยแวะมาชวนพ่อ ซึ่งพ่อเนี่ยก็พูดเรื่องดร.วอนเนอร์ว่าเขาเนี่ยคือฮีโร่ของลูก ซึ่งฟังอย่างนั้นเนี่ยเขานั้นก็ชะงัก และเดินกลับไปบอกพ่อว่าดร.วอนเนอร์เนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งก็จริง แต่ไม่ใช่ฮีโร่สำหรับเขา มาที่ฐานปล่อยจรวด พวกเขานั้นก็ตั้งชื่อจรวดเป็นชื่อครูไลลี่ ส่วนโดโรธีนั้นก็เตรียมเข้ามาแจ แต่เขานั้นก็ไม่สนใจ เดินตรงเข้าไปหาวาเลนไทน์ ก่อนจะประกาศขอบคุณชาวบ้าน ขอบคุณไอซ์กับลีออน ที่คอยเชื่อมเหล็กให้เขา ขอบคุณครูไลลี่ที่เชื่อในตัวพวกเขา และความสำเร็จนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าไม่มีแม่กับพ่อ ซึ่งพอสิ้นเสียงคำว่าพ่อ พ่อนั้นก็มาที่นี่พอดี ทำเอาเขานั้นก็อึ้งที่พ่อเนี่ยมาดูเป็นครั้งแรก เขาที่ดีใจมากเนี่ยก็ขอให้พ่อเนี่ยเป็นคนกดชนวน ท่ามกลางเสียงนับถอยหลัง จรวดของทั้งสี่เนี่ยมันก็ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ทิ้งควันสีขาวเป็นหางเมฆ ทำให้ชาวบ้านและครูไลลี่ที่มองดู ก็เห็นควันสีขาวพุ่งตรงขึ้นไป พ่อที่เห็นเนี่ยก็ตื่นเต้นยังบอกไม่ถูก และทุกคนเนี่ยก็ต่างมองขึ้นไป ชื่นชมกับความสำเร็จของพวกเขา และตั้งแต่นั้นมาทุกคนนั้นก็จบมหาลัย เควินนั้นก็ได้เป็นวิศวกรเคมี และรอยนั้นก็ได้ทำงานธนาคาร ก่อนจะผ่านตัวมาขายรถยนต์ ส่วนโอเดลเขานั้นก็ได้กลายเป็นเจ้าของบริษัทประกัน ส่วนครูไลลี่ที่รักษาตัวอยู่นาน เธอก็ได้เสียชีวิตลง และพ่อของโฮเมอร์เนี่ยก็ได้จากเขาไปด้วยอาการโรคปอด ส่วนแม่เนี่ยก็เกษียณตัวเองไปอยู่หาดเมอร์เทิล และในปี 1965 เมืองโควูนั้นก็ถูกปิดถาวร ส่วนโฮเมอร์เนี่ยเขานั้นก็เป็นวิศวกรอยู่นาซาคอยฝึกอบรมนักบินอวกาศสำหรับปฏิบัติการในยานกระสวยอวกาศ และภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็ได้จบลงครับ ก็ได้จบกันไปอีกเรื่องนะครับกับหนังที่ผมได้นำมาสปอยในวันนี้ และภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็ได้สกอร์จาก IMDb ไป 7.8 ดาว และหากว่าชอบเนี่ยก็เช่นเคย อย่าลืมกดกรกตเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่เรื่องต่อไป สวัสดีครับ